ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอศาลตัดสินแฟนปืนผิดจริงเฮดบัตคีนแบน3 ปีสล็อตลอแฟนบอลอาร์เซนอลถูกตัดสินว่ามีความผิดที่เฮดบัตรอยคีนและถูกส่งลงโทษห้ามเข้าสนามชมฟุตบอลเป็นเวลา3 ปีลอวัย 43 ปีต้องขึ้นศาลในสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังไม่ยอมรับความผิดในข้อหาทำร้ายร่างกายจากเหตุการณ์ที่เขามีปัญหากับคีนเมื่อวันที่ 3 กันยายนปีก่อน เหตุการณ์ดังกล่าวเริ่มต้นเมื่อคีนและไมก้าริชาร์ดเพื่อนกูรูเดินไปทำหน้าที่วิเคราะห์หลังเกมอาร์เซนอลชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนจะถูกลอเฮดบัตใส่เขาลอปฏิเสธว่าตัวเขาไม่ได้เฮดบัตใส่คีนและอ้างว่าหวาดกลัวอดีตแข้งวัย 52 ปีถึงอย่างนั้นยอมรับว่าทำท่าทางหยาบคายใส่เขาและถูกคีนดักทำร้ายตอนรีบไปเข้าห้องน้ำทนายของลอนำภาพวงจรปิดมาเป็นหลักฐานในการว่าคีนก็สับศอกใส่ลอเข้าที่หน้าเช่นเดียวกันริชาร์ดต้องให้การในชั้นศาลด้วยและปฏิเสธข้อกล่าวหาจากทนายของลอที่บอกว่าเขาเห็นจังหวะเฮดบัตเพราะเข้าข้างคีนเพื่อนของเขา อย่างไรก็ตามแอนกัสเฮมิลตันผู้พิพากษาเชื่อว่าลอไม่ได้เล่าเรื่องราวอย่างซื่อสัตย์กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและชี้ว่าคีนไม่มีเหตุผลอะไรที่ทำให้ต้องไปเอาเรื่องกับลอ ผู้พิพากษากล่าวว่าชื่อเสียงของแข้งฮาร์ดแมนของคีนนั้นผ่านมานานหลายปีแล้วและเกิดเพียงแค่ในสนามเท่านั้นรวมถึงเชื่อว่าลอทำร้ายร่างกายคีนจริงสุดท้ายลอโดนลงโทษห้ามเข้าชมฟุตบอลเป็นเวลานาน3 ปีและโดนสั่งให้บำเพ็ญประโยชน์เป็นเวลาอีก80 ชั่วโมงตลอด12 เดือนนับจากนี้ แมคเคนนารับเป็นเกียรติบิ๊กทีมสนใจคีแรนแมคเคนนาผู้จัดการทีมอิปสวิชทาวน์ยอมรับว่าเป็นเกียรติที่ได้รับการติดต่อจากบรรดาสโมสรใหญ่ในอังกฤษแต่ยืนยันว่าเขายังมีความสุขกับโปรเจกต์ที่ร่วมงานกับแทรกเตอร์บอย แมคเคนนาจรดปากกาสะบัดน้ำหมึกต่อสัญญากับอิปสวิชออกไปอีก4 ปีสยบข่าวเชื่อมโยงในการย้ายไปรับงานกับทีมอย่างเชลซีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและไบรตันขณะที่ทางด้านแมคเคนนาได้ออกมาเปิดเผยความมุ่งมั่นของเขาว่าเขาต้องการพาทีมม้าขาวอยู่รอดปลอดภัยในฤดูกาลแรกในสังเวียนพรีเมียร์ลีกหลังห่างจากเวทีสูงสุดแห่งนี้ไปถึง 22 ปี ผมตระหนักถึงเรื่องนี้ดีนะมันเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จในอาชีพกับการได้รับความสนใจจากสโมสรอื่นๆและอาชีพผู้จัดการทีมมันเป็นงานที่มีอายุสั้นมากๆเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วและผมแฮปปี้กับการตัดสินใจที่ผมได้เลือกไป ผมยินดีมากๆที่ได้เซ็นสัญญาใหม่กับสโมสรเรามีฤดูกาลที่พิเศษร่วมกันมาตลอด2 ปีและผมตื่นเต้นมากๆที่ได้รับโอกาสและรับผิดชอบการนำทัพสโมสรที่พิเศษแห่งนี้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลแรกในรอบ 22 ปี การเตรียมการและการวางแผนสำหรับความท้าทายที่รออยู่ยังคงมีขึ้นอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เราเลื่อนชั้นเมื่อต้นเดือนพฤษภาคมเรายังมีงานอีกมากที่ต้องทำก่อนเริ่มฤดูกาลใหม่ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นสำหรับทุกคนในสโมสร ผมมีความสุขมากที่ได้ฝากฝังอนาคตของผมเพื่อก้าวไปอีกขั้นกับอิปสวิชทาวน์และผมตื่นเต้นมากกับสิ่งที่รอเราอยู่ในขณะที่เราได้ร่วมผจญภัยไปด้วยกัน เมมฟิส เดปายกองหน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์ยืนยันว่าเขาพร้อมที่จะรับฟังข้อเสนอจากทุกทีมหลังออกจากแอตมาดริดแบบฟรีเอเย่นต์อดีตกองหน้าแมนเต็ดและบาร์เซโลนาวัย 30 ปีบรรลุข้อตกลงกับตราหมีที่จะแยกทางกันหลังจบฤดูกาล 2023 ถึง 2024 และตอนนี้เขาก็กลายเป็นผู้เล่นฟรีเอเย่นต์แล้วเขาทำไป 13 ประตูและ 2 แอสซิสต์จากการลงสนาม 40 นัดระหว่างที่เขาค้าแข่งกับแอตมาดริดตลอด 2 ปีที่ผ่านมา เดอปายที่เตรียมลุยยูโร 2024 กับทีมชาติเนเธอร์แลนด์กล่าวกับนอตสื่อดัตว่าใช่ตอนนี้ผมเป็นฟรีเอเย่นต์แล้วและผมก็สามารถทำได้ทุกอย่างตามต้องการในซัมเมอร์นี้แต่ผมยังไม่ได้มีการพูดคุยกับสโมสรใดๆเลยเนื่องจากตอนนี้ผมกำลังโฟกัสไปยังยูโร สำหรับเดอปายแจ้งเกิดกับ PSV ในลีกบ้านเกิดก่อนจะย้ายไปยังแมนยูไนเต็ดลียงและบาร์เซโลนาตามลำดับกระทั่งเซ็นสัญญา 2 ปีครึ่งกับตราหมีเมื่อเดือนมกราคมปี 2023 แกรี่วิเคราะห์การวางแนวรุกทัพสิงโตในยูโร แกรี่เนวิลอดีตกองหลังคนดังวิเคราะห์การวางแนวรุกของเกเรต เซาเกตสำหรับทีมชาติอังกฤษที่จะลุยยูโร 2024 ช่วงกลางเดือนนี้ สิงโตคำรามมีผู้เล่นที่โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลที่ผ่านมาทั้งจูดเบลลิงแฮม บูคาโยซากา ฟิลโฟเดนและโคพาวเมอร์ซึ่งจะมี 3 คนที่ได้ลงเล่นหลังแฮร์รี่เคนที่เป็นกองหน้าตัวเป้า เมื่อพูดถึงประเด็นแนวรุกของอังกฤษในศึกยูโร 2024 ทางแกรี่กล่าวกับทางดีโอแลบว่าคำถามคือแกเรตจะส่งทุกคนลงเล่นและรักษาสมดุลได้ยังไงเขาไม่สามารถทำให้ทุกคนมีความสุขตลอดเวลาได้และเซาเกตเองก็แสดงให้เห็นในอดีตว่าไม่ได้สนใจเรื่องชื่อเสียงคืนก่อนกับชัยชนะเหนือบอสเนีย 3-0 อาจจะทำให้มีความสับสนมากขึ้น เคนคือกองหน้าตัวกลางนั่นแน่นอนอยู่แล้วส่วนเบลลิงแฮมน่าจะเล่นเข้าข้างเขาในฐานะเบอร์ 10 ในส่วนของ3มิดฟิลด์ขณะที่ซาก้าอยู่ทางขวาซึ่งเขาเล่นในตำแหน่งนั้นเสมอกับทั้งอาร์เซนอลและอังกฤษ กับโฟเดนที่เป็นนักเตะยอดเยี่ยมและต้องลงแต่ตำแหน่งโปรดของเขาคือบทบาทที่เบลลิงแฮมเล่นอีกตำแหน่งก็คือเขาชอบที่จะตัดเข้ากลางจากทางขวานั่นคือตำแหน่งของซาก้า อังกฤษมีผู้เล่นปีกที่เท้าซ้ายสุดยอดถึง3คนบวกกับพาวเมอร์แต่ทุกคนต้องการเล่นทางปีกอีกด้านในทุกวันนี้ดังนั้นโฟเดนอาจจะเหมาะกับทางซ้ายซึ่งเขาเล่นตรงนั้นบางครั้งที่ซิตี้ เปิดปมในใจริโอเฟอร์ดินานด์กับการเล่นให้ทีมชาติอังกฤษที่ยังคงเป็นฝันร้ายมาจนถึงทุกวันนี้ริโอเฟอร์ดินานด์เล่าปมความหลังเกี่ยวกับทีมชาติที่ฝังใจมาถึงทุกวันนี้กองหลังทีมชาติอังกฤษรายนี้เคยพลาดการเล่นยูโรเมื่อปี 2000 ริโอเฟอร์ดินานด์กองหลังทีมชาติอังกฤษเจ้าของแชมป์พรีเมียร์ลีก 6 สมัยในช่วง 12 ปีที่อยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมติดทีมชาติไปทั้งหมด 81 นัดและกลายเป็นหนึ่งในกองหลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลของปีศาจแดง แต่ช่วงชีวิตของนักกีฬามันต้องมีทั้งเรื่องดีและร้ายปะปนกันเป็นเรื่องธรรมดาโดยเฟอร์ดินานด์ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องในอดีตสมัยที่เขาไม่ถูกเรียกติดทีมชาติอังกฤษชุดลุยศึกยูโรเมื่อปี 2000 ที่ผ่านมา กองหลังทีมชาติอังกฤษรายนี้ไต่เต้าขึ้นมาจากทีมเล็กๆอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดและติดทีมชาติอังกฤษด้วยวัยเพียง 18 ปีโดยเขาประเดิมลงสนามให้ทีมชาติในปี 1997 แถมยังมีชื่อติดทีมอยู่ในทีมชุดลุยฟุตบอลโลกในปี 98 อีกด้วย อย่างไรก็ดีเส้นทางนี้ของเขาก็หยุดชะงักลงใน 2 ปีถัดมาในตอนนั้นเองผู้จัดการทีมชาติอย่างเควินคีแกนตัดสินใจตัดชื่อของริโอเฟอร์ดินานด์ออกจากทีมยูโร 2000 นี่ถือเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้กองหลังรายนี้ได้จดจำไปตลอดชีวิตการค้าแข้ง ริโอเฟอร์ดินานด์ให้สัมภาษณ์กับซันเดย์มิเรอร์ในปี 2010 ว่าความภาคภูมิใจของผมคือการที่ผมได้ลงเล่นให้ทีมชาติอังกฤษแต่เมื่อผมไม่ได้อยู่ในทีมนั่นทำให้ผมรู้สึกแย่ผมต้องทนนั่งดูการเล่นของทีมแม้ว่าผมจะรู้สึกว่าผมควรจะอยู่ที่นั่นก็ตาม ผมจำช่วงปรีซีซั่นที่ตามมาหลังจากทัวร์นาเมนต์นั้นได้ผมกำลังวิ่งไปรอบๆสวนสาธารณะใกล้บ้านแม่กับคาวลีเบิร์นซึ่งเป็นเพื่อนของครอบครัวแต่ผมก็หนีไม่พ้นความรู้สึกแย่นี้ที่คิดวนไปเกี่ยวกับการพลาดโอกาสรับใช้ชาติในทัวร์นาเมนต์สำคัญแบบนี้ผมกำลังเดินไปตามถนนโดยคิดว่าผู้คนคงจะมองว่าเขาไม่ได้อยู่ในทีมชาติอังกฤษอีกต่อไปแล้วและความลำบากใจนั้นกระตุ้นให้ผมทำงานหนักขึ้น แต่แล้วผมก็ถามตัวเองว่าผมทำงานหนักพอที่จะอยู่ที่นั่นหรือเปล่าผมต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตและการเปลี่ยนแปลงแนวทางการค้าแข้งไปผมเริ่มฝึกซ้อมหนักขึ้นและคิดถึงฟุตบอลมากขึ้น ช่วงเวลานั้นในปี 2000 เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ผมเป็นตัวผมจนถึงทุกวันนี้ริโอเฟอร์ดินานด์กล่าว โดยผลกระทบของเหตุการณ์นี้ทำให้ในปีนั้นริโอเฟอร์ดินานด์มีอาการจิตตกอยู่ช่วงหนึ่งซึ่งส่งผลถึงฟอร์มการเล่นในสนามของเขาด้วย ในปี 2000 ริโอเฟอร์ดินานด์ย้ายจากเวสต์แฮมไปร่วมทีมคู่แข่งอย่างลีดส์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัวที่เป็นประวัติศาสตร์ของกองอังกฤษณเวลานั้นที่ 18 ล้านปอนด์และช่วยให้ทีมยูงทองผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลแรกตั้งแต่ย้ายมา หลังจากทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับลีดส์ยูไนเต็ดก็ไปเข้าตาทีมยักษ์ใหญ่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ยอมดึงตัวกองหลังทีมชาติอังกฤษรายนี้มาร่วมทัพซึ่งการย้ายมาครั้งนี้ก็ถือเป็นสถิติใหม่อีกครั้งในปี 2002 ภายใต้การแนะนำของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันยอดกุนซือแห่งปีศาจแดงทำให้แข้งรายนี้ก้าวขึ้นมาอยู่ระดับแถวหน้าของพรีเมียร์ลีกและประสบความสำเร็จพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี 2008 มาครองได้สำเร็จ นอกจากจะคว้าแชมป์ลีกหลายรายการแล้วนักเตะชาวอังกฤษยังได้รับข้อเสนอชื่อให้ติดทีมยอดเยี่ยมแห่งปีของพรีเมียร์ลีกที่แมนเชสเตอร์อีกด้วย หลังจากพลาดไปในปี 2000 ริโอ เฟอร์ดินานด์กลับมาติดทีมชาติอังกฤษอีกครั้งในฟุตบอลโลกปี 2002 ซึ่งเขาเป็นหนึ่งในเซนเตอร์แบ็กตัวเลือกอันดับต้นๆของทีม และหลังจากแขวนสตั๊ดในปี 2015 เฟอร์ดินานด์ยังพูดถึงเหตุการณ์ดังกล่าวจนถึงทุกวันนี้ว่าเป็นเหมือนฝันร้ายที่ยังคงวนเวียนอยู่ในจิตใจของเขา หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ